มันจะเข้มข้นมาก
ทำแบบคับหน่อยได้ไหม ลูกค้าถาม
อืม
ทำแบบคับได้ไหมจะได้กินง่ายๆอิสลามทานได้ทุกรสชาติค่ะแต่ว่าฮาลาลเนี่ยมีเฉพาะตัวดำคือมีทุกตัวแต่ว่าในซองอ่ะมีแค่ตัวนี้เพราะว่าตัวอื่นๆอ่ะไม่ทัน นะคะ แต่ว่ามีเอกสารหมดค่ะมีฮาลาลหมดค่ะ เออ มีคนขอตะกร้าพี่เบอร์ของเราค่ะ
พี่เบอร์ใช่ไหมคะได้ครับ
พี่เบอร์คืออะไรอ่ะ
พี่เบอร์ที่พี่ชอบกินไง แต่อย่าพูดเยอะพูดไม่ได้
อ๋อพี่เบอร์พี่เบอร์เข้าใจเข้าใจ
พี่เบอร์ค่ะพี่เบอร์
พี่เบอร์
อันนี้ the best
พี่เบอร์ในไลฟ์ตอนนี้หกเจ็ดศูนย์นะคะสองห่อ
อันนี้ the best บอกเลย
The best
ยี่สิบซองหกเจ็ดศูนย์ครับกดตะกร้าได้เลยจ้า
คือ พอเรากินตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็ต้องกินตัวนี้ต่อ สองซองได้เลย สำหรับคนที่ ธาตุหนัก
อันนี้แนะนำจริงๆนะเนี่ย คงคนคนเขาคงกินกันหมดแล้วมั้งพวกนี้ แฟนๆที่ดูเนี่ย
น่าจะส่วนใหญ่กินกันหมดแล้วค่ะ
กินแล้วก็ซื้อตุนเรื่อยๆค่ะพี่เป๊ก
อืม ไฟเบอร์โอเคอันนี้ไฟเบอร์ เฮ้ย
พี่ต้อบอกว่าสั่งแล้วค่ะสั่งมาแล้วดีค่ะขอบคุณครับ
เฮียหน้าใสมาก
พี่เบอร์ดีแนะนำมาเห็นไหมมีแต่คนติดใจ
เฮียหน้าใสมาก
ฮะ
มีคนบอกเฮียหน้าใสมาก
สวยเปล่า
พี่เป๊กหล่อขึ้นค่ะหน้าเด็กมากเลยช่วงนี้เขาบอกค่ะ
วันนี้ วันนี้แต่งหน้าก่อนไลฟ์หรือเปล่า
ทาแป้ง
ปัดเหรอ
อืม
เขาจะมีแปรงส่วนตัว
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ตามระบบเลยค่ะ TikTok ไม่ให้ค้างออเดอร์ค่ะพี่
เหรอ
TikTok ไม่ให้ค้างออเดอร์ต้องส่งเลย
ๆใช่ค่ะส่งก่อนเที่ยงสั่งวันนี้ส่งก่อนเที่ยงเลยค่ะผม
เดี๋ยวพี่ต้องต้องต้องช่วยแพ็คเลยนะวันเนี้ย
วันอาทิตย์ก็เตรียมทานได้เลยบะหมี่
วันนี้
ใช่วันนี้ออเดอร์เยอะพี่ต้องช่วยแพ็คเลย
เกินไปละ
หึใครเกิน
เกิน มึงอะ
หึ
ให้กูแพ็คด้วย
สวยเกิน
อ๋อรอบนี้มาสั่งกาแฟมีคนสั่งกาแฟด้วยค่ะขอบคุณครับ
กาแฟก็อยู่ในตะกร้านะคะ
อยากให้น้องลือยามาขายด้วย
อยู่ในตะกร้านะคะ
เยอะแยะไปหมดของ
ใช่สิ
มันดูขายของไปเอาออกไปได้แล้วพอละคุยกับเขา
ไม่ ถ้าเรามีตะกร้าเราต้องมีของวางไว้พี่แล้วเราก็คุยได้
เอาเลย อิ่มมากเลยอ่ะ นี่เหมือนเรากินสองห่อเลยเนี่ย
พี่
ฮะ
กิจเดี๋ยวนะกิจกรรม
ไม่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 ค่ะพี่อะ
อ๋อไม่ได้
มันมันมันเป็นทางอื่นมันช่องทางอื่น
อ๋อโอเค
ค่ะ
ความหวานมาจากหญ้าหวานค่ะน้ำมันมะพร้าวแทนเอ่อ เอ่ออะไรนะครีมเทียม เออ
มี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 เพื่อนเพื่อนพี่บ้างไหมเนี่ย
มีใครเป็น เอฟ ซี พี่เป๊กอยู่ในนี้บ้างคะช่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนน่ะบอกให้มึงดูไม่ดูกันก็หาย
เอาเพื่อนๆเหรอเพื่อนจริงๆงั้นเหรอ
อืมอี
อ๋อ
อีเต้อีออยเอิงไอเนม
อาจจะอยู่แต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์หรือเปล่าคะ
ดูหรือเปล่าเออแต่เราใช่
เนี่ยนี่บอกจะดู เออคนเราก็ดีนะวันๆนั่งอ่านตอบถามตอบกันได้
ใช่ตอบถามตอบถามพี่อ่านทันเปล่า
ไม่เหงานะ
พี่เป๊กหล่อมากหน้าเด็กมาก
ก็นี่ไง
กูมาแล้วไม่มีไงใครเนี่ยพี่อ้อ
ใคร
พี่อ้อค่ะเขียนว่าอ้อ
ปะเนี่ย มาแล้วดูตั้งนานแล้ว
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่อ้ออ๋อ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
มึงอยู่ไหนอะ ไหนมึง อีห่า
เตยมาแล้วเตย
เตยไหน
เตยฝั่งธัญญาไม่ใช่ฝั่งพี่ค่ะ แฟนคลับแฟนคลับลียาแฟนคลับลียา
พี่ พี่ไม่มีเตยฝั่งพี่อะ
ก็ฝั่งแค่เตยไง
แล้วฝั่งพี่ล่ะ
ไม่ใช่ฝั่งพี่ฝั่งธัญญาเตยไม่ใช่ฝั่งพี่
ก็ที่ช่องธัญญาจะมันเป็นแฟนคลับพี่ยังไง
เอ้าก็ไม่แน่แฟนคลับพี่ก็อาจจะตามมา
แฟนคลับพี่สี่หมื่นคนวันนั้นน่ะ
แล้วเขาไปไหนกันหมดละตอนนี้
เขาก็อยู่ช่องพี่เขาอยู่ช่องพี่
ถ้าเขาไม่อยู่ อยู่จริงหรือเปล่าพี่เราเปิดช่องพี่ดีจะ
โถ เปิดมานี่
ขิงมาก
แหม
ขิงมาก
นายมีอะไรขายไหม
จะขายเหรอ
ไฟเบอร์ก็ได้ค่ะไฟเบอร์ก็ได้ค่ะอ๋อค่ะนี่ละ
อย่า
ล่าสุดเพิ่งพอกหน้าไป
อะไรนะเออ
วันนี้พอกหน้าไป
แม้วันนั้นนะพอกหน้าเลยนะเขาให้ทาตัว
เอาไม่ใช่ของพี่ติ่งเหรอ พี่ติ่งเนี่ย
ก็
ได้ไหมอ่ะ
ก็วันนั้นพี่ไม่ใช่วันนั้นน่ะพี่อะเอาตัวเนี้ยทาหน้า
เถือนี้มันเข้าควบคู่กันไปหน่อยมันจะได้ดูกลืนๆกันไป
เออเห็นไหม ใช่
อายเขา
อ๋อซื้อคู่กันไปเลยอ่
สีชมพู
เออ
สีชมพูคือ
า
ฝาเหลือง
แกบอกว่าเนี้ยไม่เข้ากับแก
ฝาเหลืองเนี่ยนะ
เห็นไหมฝาเลยเข้ากันมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะทาครีมทาเซรั่มผิวนะคะแล้วก็กินคาโบนาร่ามันเข้ากันมาก
กินบนล่าสิก็ไฟเบอร์ด้วยนะ
นี่ ทุกตะกร้ากดได้หมดเลย
ทุกตะกร้ากดได้หมดเลยเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะคะว่าตะกร้าเรามีอะไรบ้าง
กินได้จริง
ไม่แต่อยากให้ซื้อนี้ก่อนเอาอื่นหรอก อยากให้ลองอยากให้ลองอยากให้ลอง
อ่าจริงๆค่ะอยากให้ลองจริง
อ่ะ
จะทำอีกไหมเนี่ย
ไม่ทำละเหนื่อยอืม
อิ่มแล้วเหรอ ทำแค่นี้เหนื่อย แล้วเวลาทำมูนชาโดไม่เหนื่อยหรอ
มันร้อนอะดิเนี่ย
แฟนคลับพี่เป๊กจากเชียงราย
หืม
อืมแฟนคลับพี่เป๊กจากเชียงราย
เหรอ
ใช่ ตอนนี้คนดูเท่าไหร่เนี่ยหกพันหรอ
จะเอาแว่นไหม ธัญญาเวลาวัน
หกพันค่ะตอนนี้
หาเรื่องอะไรให้เขาฟังหรือเปล่า
อะไรอ่ะสัมภาษณ์พี่ได้ปะล่ะ
อ่ะได้
ชีวิตในวัยเด็ก
อ่ะมา
ชีวิตในวัยเด็กอ่ะหก
อืม
อ่ะกระดาษอยู่นั่น
ชงไลโปกินไหมคะพี่เป๊กพี่
ได้เอาค่ะ
กินไลโปไหมคะ
ได้ ชงไลโปกินไหมไลโปไลโป
มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็ง
มีน้ำแข็งไหมคะ ขอน้ำแข็งนะคะเราจะชงไลโปกินนะคะ
ขอน้ำแข็งขอ
อ่ะพี่ถามชีวิตวัยเด็กพี่หน่อย มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ มีแฟนครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
มสองอ่ะ
เขาเรียกว่าคำถามเสี่ยงภัยมาแล้วค่ะทุกคน
มมสองมสามอะไรเงี้ย
โอ้ยทำไมไอเนี่ย
มสองมสาม
เขาเรียกอะไรนะ
แกแดด
เออแกแดดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่แฟนยังไม่ได้
มีแฟนรุ่นพี่หรือรุ่นน้องหรือเพื่อนกัน
รุ่นพี่
รุ่นพี่ใครจีบใคร
อืม พี่จีบ
ไปจีบเขาห่างกันกี่ปี
ปีเดียว
แล้วไปจีบเขายังไงสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์
ก็อยู่ในเดียวกัน
แล้วไปจีบไปจีบยังไง
ก็ ก็ผู้ชายจีบผู้หญิงแหละ
จีบยังไงล่ะเขียนจดหมาย เขียนจดหมาย
เออตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เออมันไม่มีโทรศัพท์มันต้องโทรบ้านอย่างเดียว
นั่นน่ะดิ จีบยังไงเหรอ
เออจีบยังไง จีบยังไง จีบยังไง ใส่น้ำแข็งค่ะขอน้ำแข็งกับน้ำจีบยังไงเล่าสิ
ก็ ไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไปหาที่บ้านแล้วพ่อแม่ไม่
ก็ที่โรงเรียนไงที่โรงเรียน
แล้วไปหาเขาที่บ้านแล้วพ่อแม่เขาไม่ว่า
เพราะว่า ตอนนั้นมีครูมีอาจารย์พี่ครูสอนพิเศษพี่อาจารย์นี่คนหนึ่งอยู่บ้านใกล้เขา
ก็เลยนัดกันไปเรียนพิเศษ
อืมไปกับเพื่อน
แล้วได้เรียนไหม
นี่ เขา ผู้หญิงคนที่พี่จีบไม่ได้เรียนหรอกพี่ไก่เอิงเพื่อนสนิทพี่ไปเรียน
แล้วเขาก็มาหา
ก็เราก็ แค่ผ่านไปผ่านไปผ่านมาดูบ้านเขาเฉย
แล้วพ่อแม่เขาไม่ว่าเหรอ
เขาคงไม่รู้มั้ง
เอาแล้วสุดท้ายพ่อแม่เขาไม่รู้ว่าว่ามีแฟน
คือแฟนเด็กๆกันนะมันก็ไม่ได้ไปมีแบบอะไรขนาดนั้นนึกออก มันไม่ได้แบบว่าโอ้โห
เป็นคนเรียบร้อยค่ะเช็ดจานนะคะหลังกินเสร็จค่ะ
มันกินไม่เสร็จหรอกแต่มันเลอะ
อ่ะแล้วแฟนคนที่สอง
แฟนคนที่สอง
ตอนอายุเท่าไหร่เราตอนคนแรกเลิกยังไง
อ๋อเนี่ยค่ะ
จำไม่ได้จริง
เลิกดีหรือเลิกไม่ดี
ดี มี
เลิกดีคือไม่ได้ทะเลาะกัน
มีไม่ดีคนเดียวชีวิตเนี่ย
ใคร ใคร
ไม่รู้
เนี่ยเหรอ
นี่มันนี่อะไร ไม่ใช่
ใครแล้วใครเลิกไม่ดี ใครเลิกไม่ดีกระซิบ
ไม่ อย่าอย่าเดี๋ยวมันกลัวนี่มันเริ่มเริ่มเป็นเรื่องแล้วล่ะเปลี่ยนเรื่องดีกว่าไหม
เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆอ่า
จีบธัญญาไงดีกว่า เออ
โอ้ยก็นั้นคนเขาฟังจนเบื่อแล้วเราต้องเอาเรื่องที่คนเขาไม่รู้
อยาก ให้พี่เป็กเท
เอากี่ซอง
ช้อนอยู่ในลิ้นชักนะคะ
สองเข้มข้น
นี่
เห็นไหมพอเราไม่พูดอะไรคนก็ออกไปหมดอ่ะ ต้องหาวิธีดึงคนไว้
หาวิธีต้องหาวิธีทุกคนคะต้องหาวิธีดึงค่ะเขาบอกว่าอยากฟังอีก
ฟังอะไร
ฟังไง ของพี่เอา
เรื่องเหรออ๋อเรื่องแฟนเหรอ
ใช่ แล้ว ตอนเด็กอ่ะที่พี่ได้รับฉายาว่ามาเฟียพี่ลองเล่าไอ้นี่หน่อยดิตอนเด็กพี่เป็นยังไงบ้าง
พี่ไม่พี่ไม่ได้เป็นมาเฟียนะ
แล้วแล้วทำไมชอบมีเรื่องมีราวสมัยเด็ก
ก็มันกวนตีนอ่ะ
ใครกวนตีน
คนอื่น
แล้วพี่ไม่กวนตีนเหรอ
กวนดิ
เออแล้วทำไมต้องไปกวนตีนเขาอ่ะ
ตอบยังไงดีวะ
ทำไมถึงต้องกวนตีนไม่อารมณ์ตอนนั้นอะถ้าพี่เห็นวัยรุ่นสมัยเนี้ยเวลาที่เขามีเรื่องชกต่อยกันหรือมีเรื่องตีกันอะพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกไงมองตัวเองว่าสมัยก่อนไหม มองเห็นตัวเองไหม
คือเดี๋ยวนี้มันมันมันมีอาวุธเยอะอะเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีอาวุธอ่ะมีนึกออกปะ
แล้วสมัยก่อนพี่ยังไง
ไม่มีไงก็มือตีนเนี่ยแหละ
ไม่มีพกพา อืม
ไม้อ่ะเต็มที่
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีอาวุธเยอะอะอันตรายว่ะ
มีคนบอกเอ็นดูพี่เป๊ก อยากให้พี่หนุ่มมาไลฟ์ด้วยอ๋อพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ย
พี่เป๊กเล่ามาให้หมดเลยค่ะ
ทำไมรู้เหรอคะ
ฮะ
รู้เรื่องพี่เหรอ
ไม่ก็เล่ามาให้หมดเลยเขาอยากรู้
คือเล่าเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวมันทะเลาะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจุดประกาย
ชมพูมีฮาลาลแต่ว่าไม่มี ไม่มีในซองนะคะแต่มีเอกสารเรียบร้อยค่ะ
น่าจะอีกประมาณล็อตหน้าคงคงพิมพ์ลง
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ทานได้นะครับฮาลาลอยู่ วันไหนจะต้องก๊อปปี้ไอ้ใบฮาลาลมาให้
อืม
ดู
วันนี้พี่เป๊กมาแปลกกินน้ำส้ม
เออเอาออกไป
น้ำส้มมีน้ำตาลไหมไม่มีน้ำตาลค่ะ
คือน้ำส้มนี่มันกินเวลาแบบว่าตื่นเช้ามาโอเคเลยนะ
นี
สดชื่น
่เป็นไงล่ะ
แก้แบบว่า
อ่ะกดตะกร้าเลยค่ะพี่เป๊กขายให้แล้วค่ะทุกคน
พี่กินตอนเช้าอันเนี้ย
อืม
มัน
ทุกเช้าไหม
ก็ ถ้าเรา
แห้ง
ดื่มเออแห้งอะไรเงี้ย
พูดได้เปล่าไม่รู้
กลัวชิบหายพูดอะไรไปได้ไหมเนี่ย ใครหัวเป็นหัวหน้า TikTok อยู่ที่นี่มาอยากรู้จักชิบหาย
ก็เดี๋ยวเราไปงาน TikTok ไงวันที่หนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวต้องถามเลยห้ามเยอะแยะวะ
อ่ะ เออพี่ไปถามซิพี่ถามกฎแล้วพี่ก็ต้องไปนั่งศึกษากฎระเบียบของ TikTok กาแฟไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็ใช้ความมันเออเราใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะแทนครีมเทียมค่ะ
อิ่มเลยอ่ะ
เอออิ่มด้วยอ่ะสองห่ออ่ะแล้วห่อหนึ่งคือใหญ่มากเฮ้ยฮะ
สองห่อไง
เอ้าเหรอไม่จะจับที่จับ
เดี๋ยวมันลอย
อิ่มเฉยๆนึกว่าจะจับเสียงมันจับผิดด้าน
บะหมี่ปักอะไรนะแป๊บนึงนะตะกร้าที่ปักมี
มีน้ำตาลไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ที่ปักอยู่หรอหมายถึงน้ำส้มใช่ไหมคะน้ำส้มไม่มีครับ น้ำส้มอร่อยมากเลยค่ะพี่ๆกินได้ทั้งวันเลยชงได้เลยชงกับน้ำเย็น
กาแฟช่วยเรื่องอะไรคะ
เอ๊ะคนคนคนที่ดูเราอยู่นี้เออได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินเสียงเพลงกันไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมเอ่ย
ขอตะกร้า
ได้ยิน
ได้ยิน
บะหมี่อ่ะเดี๋ยวปักตะกร้าบะหมี่ให้นะทุกคน
ได้ยินได้ยิน
ชิลนะเพลงเนี้ย
อ๋อบะหมี่ตะกร้าหมดตะไอ้บะหมี่หมด
บะหมี่ตะกร้าหมดเปิดตะกร้าหน่อยได้ไหมคะ
แอดมินตะกร้าบะหมี่หายไป
ดินดินกดกดบวกขึ้นอันอันที
น่าจะตะกร้าหมดนะคะอู้ อู้
ซื้ออีกเถอะ
ซื้อเถอะเดี๋ยวปักตะกร้าใหม่ก่อนตะกร้าหมด
อ๋อใช่ตอนนี้ตอนนี้หมดจริงค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะใครอยากได้นะคะอีกรอบนึง
มันหมายความว่าอะไรตะกร้าหมดอ่ะ
เราเหมือนเราเติมสต็อกไป
ก็คือเราตั้งไว้สองร้อยบ้านเดี๋ยวเติมสต็อกเข้าไป
เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มีพวกแบบว่า เอฟ เอฟ วัน มาเลยอ่ะ
ก็แฟนคลับพี่อยู่ช่องพี่ไงคะ
โอ้โห
แฟนคลับพี่คนรวยค่ะ
ไม่ไหวเลย ขอเถอะ อย่าได้ซื้อบะหมี่ดีละ
รีวิวกาแฟหน่อยใช่ไหมคะตัวนี้โรบัสต้าและอาราบิก้านะคะกาแฟสองสายพันธุ์ค่ะ
เป็นไงพระสงฆ์สายพันธุ์
ก็เป็นสองเม็ดสองสายพันธุ์เมล็ดกาแฟคั่วพิเศษนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะหญ้าหวานแทนน้ำตาลครีมเทียมน้ำมันมะพร้าว
ดื่มค่ะดื่มดื่มอยู่
พี่เป๊กเข้าวงการ TikTok แล้ว พี่เป๊กทั้งใจนี่แฟนคลับเข้ามา
มาได้ไหม
วันนี้พี่เป๊กหล่อมากพี่เป๊กหล่อมาก
สวยไหมอ่ะคนพูดอ่ะ
พี่เป๊กพูดน้อย พี่ย่าสวย
เฮ้ยพี่ถามเขาไม่ได้ถามธัญญา
ก็เขาตอบมาที่อ่านให้อยู่ไง น้องเลียไปซ้อมค่ะ หน้าใสมากคุณเป๊ก
เดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้เหี้ยต้องให้
เรียกใคร นี่ทำไมเรียกนี่คนทำไมต้องเรียกมัน เรียกเหมือนพี่เป็นหมาเลยอ่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่เลยใส่แว่นสิใส่แว่นอ่ะเร็ว
อายเขา เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นสมุนนั่นน้ำพริกอะไร
อันไหน
เออเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีน้ำพริกมาขายแล้วนะครับ
น้ำพริกปลา น้ำพริกอะไร
อืม
น้ำพริก
พี่ทำน้ำพริกอะไร
น้ำพริกมาเฟียบรรลือโลก
โอ้โหเป็นน้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริกเผาบ้าน้ำพริกเผา
เป็นน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาสูตรแบบ
คุณย่าเหรอ
คุณย่าเลย
บะหมี่ไม่หมดค่ะแต่ว่ารอเช็คตะกร้าแป๊บนะคะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดตะกร้าแป๊บหนึ่งนะคะพอดีเราตั้งไว้สองร้อยบ้านตอนนี้สองร้อยบ้านคือ
ตะกร้ามันปลิว
ไปแล้วค่ะทำไมถึงปลิวอ่ะ
งั้นมีมีเป็นห่อเป็นหนึ่งห่อได้ไหมคะ
ขอ
มีเป็นหนึ่งห่ออยู่นะคะตอนนี้นะคะ
จะมีเป็นสีแดงกับสีดำค่ะ
เออ ไป ไปเจ็ดเจ็ด
สีแดงกับสีดำ ไปไหน พักผ่อนพักผ่อน น้ำส้มช่วยเรื่องอะไร ตัววิซีใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะให้ความสดชื่น เสริมสร้างภูมิแล้วก็ผิวค่ะ ไลโปโซมอลนะคะ จากอเมริกาแล้วก็มาพร้อมกันนมผึ้งค่ะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
ออยก็มี
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มกับโลชั่นที่ทำกับคุณทรายมาดามฟินนะคะ
โอ้
หอม ดำตรงไหนทาตรงนั้นในนี้มีเม็ด bead encapsulation ด้วยนะคะ นี่เลย encapsulation ทาไปเลยค่ะแฟนคลับพี่เป๊กเข้ามา กาแฟไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ครีมเทียม
โอเค
เราใช้น้ำมันมะพร้าว หอมไหม อืม หอมไหม
เขาห้ามเขาห้ามหอมอ่ะ
หอมไหม
หอมเพลงหอมไปฟังเพลงหอมเลยครับพูดได้ปะเนี่ย
ถามว่าเนี่ยหอมไหม
อยากโฆษอยากโฆษณาให้ไปฟังเพลงหอมของพี่ปูพี่ปูพงศิษฐ์
ของใครอ๋อพี่ปูพงศิษฐ์
อืม
เพลงใหม่ เพราะมาก เปิดไม่ได้ใช่ไหมลิขสิทธิ์โดน
วันก่อนลองมาเฟีย
ลิขสิทธิ์
ศูนย์จุดห้า อร่อยค่ะไม่เผ็ด
เฮ้ยแต่วอร์เนอร์โอเคไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งห่อมีสามสิบซองนี่ก็มีสามสิบซองค่ะ
นี่ช่วยดูหน่อยขายอยู่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่ะโอเค โอเคลืมลืมไม่ใช่ลืมไม่ได้ไม่ได้ฟังอ่ะขายสิ
เออปกตินะครับเป็นคนธาตุหนักใช่ไหมกินน้ำมาเนี้ย
ไปขายค่ะ
แล้วก็สองซอง ตอน
นี่กินแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กิน
พี่จะกินเลยเหรอ
เออ
จะรีบกินเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ อ๋อเนอะ
อะไร
แปดชั่วโมง
ไม่เออก็ก็ได้ไง
อ๋อนับนับ
นี่มันทุ่มกว่าเดี๋ยวตื่นมาตีสองขี้สวย
เมื่อกี้ถามว่าพี่ย่าทาครีมเหรอคะตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะตัวนี้เป็น booster ครีม
เซรั่มเลยขวดใหญ่ขนาดนี้วะ
มันมาเพราะไม่มันเป็นเซรั่มกับ booster ครีมไว้ทาตัว
เซรั่มเหรอที่
ไว้ทาตัวตัวนี้เซรั่มตัวนี้ booster ครีมดำตรงไหนทาตรงนั้นง่ามขาง่ามก้น
ทายให้เขาดูได้ไหม
ถ้าพี่กล้าเปิดพี่เปิดเลย
ไม่ติดปิวเปล่า
ปิว
เออปิวไม่เปิดทำไมนะ
จักรแล ใต้ก้นเข่าทาได้หมดเลยค่ะตัวนี้ อ๋อแล้วอะไรอีกรู้ป่ะพี่
ตีนแล้ว
ไม่พี่ไม่ได้
เอ้าปิวเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มันพฤติกรรมพฤติกรรม
ไม่หยาบเลย ก็ทาคาครีมที่ตีนหยาบไงวะ
ทาไปล่ะ
ก็คนก็ไม่ทากันเหรอครีม
ทา
อืม
นึกว่ายกตีนมาไว้ที่หน้า
จงตีนจะให้ทาครีมให้
อ๋อให้ทาครีมทาไหม
เออ
เท้าจะได้ขาวๆเท้าจะได้หอมๆนุ่มๆ
เผื่อบางคนมันแบบว่า พิลึกอ่ะ
ไม่แล้วพี่เป๊กอะไรรู้ป่ะขอเผาหน่อยพี่เป๊กมีหกนิ้ว
เฮ้ย เกินไป
พี่เป๊กมีนิ้วเท้าหกนิ้วข้างหนึ่งอ้าว
เกินไปไปห้า
จริงเปล่า
อืม
เขามีนิ้วแฝดนิ้วหนึ่งทุกคน มีจริงๆ พี่โชว์หน่อยปะ
รวยเอ้ย
เฮ้ย พี่
รวยรวยรวย
ห้ามพูด
รวย รวย
ครีมใช้ยังไงใช้เซรั่มก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วย booster ครีมตัวนี้นะคะ ครึ่งกิโลนะทุกคนเนี่ยครึ่งกิโลครึ่งกิโล นั่นแหละค่ะ
มันครีมอะไรครึ่งกิโลวะ
มันสองสองร้อยห้าสิบกรัมอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบกรัมสองอันนี้มันครึ่งกิโล
เออบอกเขาให้ชัดเจนดิ
เนี่ยครึ่งกิโล
สองอัน
สองอันน่ะครึ่งกิโล
ไปทาอะไร
พูดไม่รู้เรื่องตรงไหนอ่ะรักแร้ใช้ได้เลยค่ะรักแร้ได้ขาว
มาเดี๋ยวทาให้มา
ไม่ต้อง นี่เลยค่ะ
คือเราไลฟ์เบื่อนานๆคนก็เบื่อตายอย่างนะ
เบื่อไหมคะทุกคนเบื่อไหม
เขาออกไปได้เยอะแล้ว
ก็นี่ไงเขาก็ยังอยู่ตั้งเกือบ ห้าพัน คนเบื่อไหมคะ
แล้วคนที่ออกไปไปไหนอ่ะ
เขาก็ออกไปดูช่องอื่นสิ
อ้าวเหรอ
อืมคนอื่นเขาก็มีไลฟ์กันเยอะแยะเนาะเขาว่าไม่เบื่อ
ไม่เบื่อค่ะบอกไม่เบื่อค่ะ
ไม่เบื่อค่ะไม่เบื่อไม่เบื่อพี่เป๊ก ไม่เบื่อบอกอยู่ค่ะ
เดี๋ยว
รีวิวที่จริงใจเขาบอกต้องใส่อารมณ์เยอะ
รีวิวที่จริงใจเนี่ยห้าพันขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออรอพี่แป๊บเดียวนะเดี๋ยว มาแล้วจะ happy
อะไรมา
เมนมามั้ง
เดี๋ยวปิว
อ๋อ มันหยาบหยาบยังไงวะเนี่ย
ก็เราก็ไม่รู้
มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนหยาบอีกเหรอต้องไปปรับทัศนคติ
ก็มันก็เป็นเรื่อง
TikTok หน่อย
เดี๋ยวเราจะไปงาน TikTok แล้วนะวันที่หนึ่งเดี๋ยวให้พี่เป๊กไปคุยโอเคไหม
เออ เดี๋ยวถ้าไปงาน TikTok ที่หนึ่งขออนุญาตเจอผู้บริหารหน่อยนะครับอยากจะถามว่าห้ามอะไรบ้าง จะได้จำให้ถูกตัวหน่อยให้ถูกต้องหน่อย
แต่ว่า TikTok เขาของของประเทศอะไรนะ
ๆน่าจะเป็นของสิงคโปร์
อืมพี่ต้องบินไปคุยกับเขาแล้วล่ะ
ไม่คือเขาก็มีผู้บริหารอยู่ที่นี่
ตะกร้ามาหรือยังเอ่ยบะหมี่
ตะกร้าบะหมี่มาแล้วค่ะแต่ว่าน้องชมพูเดี๋ยวรอแป๊บนะคะ
น้องชมพูรอแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามีตะกร้าแค่หนึ่งอันนะคะสามารถสั่งได้นะคะหนึ่งห่อตะกร้า
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งห่อ
หนึ่งห่อเขาสั่งทำไมค่าส่งอ่ะ
นี่พี่เพชรมีนิ้วเท้าหกนิ้วจริงไหมคะ
มึงย้ำมันเรื่องนี้ ให้พวกพี่พูดถึงธัญญาบ้างไหม
เออ ไม่ได้
เออ
แค่มีอะไร ไม่ก็ของพี่มันไม่น่าเกลียดมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใคร
จะพูดทำไม เรื่องนี้แฟน
นิ้วแฝดไม่เหมือนใครแล้วแล้วเท้าเท้าพี่กับเท้าเลียแต่เลียไม่มีนิ้วแฝดแต่ว่าเท้าเหมือนกันเลยมือเหมือนกันด้วย
นิสัย
ฟัน นิสัยแต่นิสัยนิสัยเลียนิสัยดีกว่า
อ๋อ
หนึ่งห่อสั่งทำไมเอาไปชิมก่อน
ยี่สิบสี่ห่อได้เลยค่ะเดี๋ยวยกลังให้เลยครับผม
ฝนตกไหมคะตอนนี้ยังไม่ตกเลยค่ะที่นี่
โอ้โห
อะไร ทำไมดูไกลอย่างนั้นนะ
ตกใจค่าอาหารลียาใช่
เรา อะไรนะ ตกใจเลยนะ
สั่งอาหารไหมลูก
อืม ตกใจอะไรรู้ป่ะราคาอาหาร
ไม่ลืมไปว่าสั่งเนื้อลืมลืม
ตกใจโอ้โห สั่งข้าวให้ลูกกิน พี่เป๊กอายุจะหกสิบแล้วยังรออยู่เลย
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ย
น้องเพิ่งห้าสิบเอ็ดเอง
คุณแมวเหมียว
เพิ่งห้าสิบเอ็ด อายุจะหกสิบอยู่แล้วยังหล่ออยู่เลย
อันนั้นต้องเป็นพี่หนุ่ยอำพลแล้วนะ
อิสลามทานได้ค่ะ อยากเห็นพี่ลียาพี่ลียาไปซ้อมค่ะหกสิบจริงไหมคะพี่เป๊ก หกสิบจริงไหม
ห้าสิบเอ็ดครับมึงเลยไปเก้าปี
ถ้าพี่หนุ่ยอำพล ทำไมดูไกลขนาดนั้นคะ
แต่จะยาวไง
ซองชมพูตอนแรกมีค่ะทุกคนแต่ว่าน้องแป๊บนึงนะคะน้อง น้องไปคุยกับพี่ TikTok แป๊บ
น้องไปคุยพี่ TikTok หรอ
ใช่ตอนนี้มี ศูนย์จุดห้า ค่ะ
ตอนนี้มี ศูนย์จุดห้า กับบวกหนึ่งไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเพราะอะไร
ก็เราไอ้นี่ตะกร้าไว้สองร้อยบ้าน
เหมือนพอมีแบบคนสั่งเยอะๆแล้วเขาก็จะมาตรวจสอบว่าเอ๊ะทำไมออเดอร์เยอะเกินไปหรือเปล่า
สองร้อย
อยู่ดีๆก็จะไม่ให้ผ่านอะไรเงี้ย
อะไรนะ
อ่า อ่า
อ้าว
เอา
ก็มันก็ไม่บิดกึ่ง
อ่าเดี๋ยวฝากพี่เป๊กกับพี่ย่าไปถามให้หน่อยนะคะวัน
มันมีกึ่ง
อ๋อ อ๋อพี่เป๊กอาจจะไปเผลอพูดหรือเปล่า
อ๋อตอนพูด
พี่เป๊กอ่ะพี่เป๊กลองพูดใหม่ดูค่ะเผื่อ เอ ไอ จะกำลังฟังอยู่ก็ได้
เกินไป
เราคือบะหมี่กึ่งอ๋อเราเป็นเรื่องบะหมี่กึ่งแต่พี่ไปอธิบายเรื่องบะหมี่
ไม่เราก็เป็นบะหมี่กึ่งแต่บะหมี่กึ่งที่มัน
ต้องปรุงใส่หลายๆอย่าง
ต้องแบบ ใส่ท็อปปิ้งให้มันมีความอร่อยมากขึ้นเฉยๆ
อ่า
เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
เผอิญว่าไงเผอิญว่าเขาได้ยินพี่พี่ไปบอกว่ามันไม่ใช่บะหมี่กึ่งทั่วไป
คุณคุณ เอ ไอ ค่ะอันนี้คุณ
คุณเอไอ
เอไอ เป็นคนดูเรานะคะ
เอ ไอ ก็ต้องดูบ้างนะว่าอะไรออกมาจากสมองกับความจริงเนี่ยบอกไว้ตั้งแต่เขาแล้ว
เขาจะรู้เรื่องไหม
มาละมาละพ่อมาละ
คุณ เอไอ
ฮะมาละเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
ตะกร้ามาแล้วตะกร้าตะกร้าตัวนี้มาแล้ว
ไม่ใช่แต่ ไม่ต้องเสียงดัง
เราจะต้องทำตัวให้ตื่นเต้น
ทำแกล้งใช่ไหมแสดงนะเนี่ย
ไม่ เราต้องคุยกับคุณผู้ชม
นี่เมื่อก่อนนี้นะ ตอน
โอ้ยพี่เล่าหลายรอบแล้ว
อะไร
เล่าจนแบบขี้เกียจคนดูขี้เกียจฟังแล้วเนี่ย
ตอนสมัย วัยรุ่นหน่อยทะเลาะกันทีร้องไห้ไม่รู้ร้องจริงร้องปลอมเลยพวกนักแสดงนี่ ฮะ เนี่ยสั่งให้ร้องไห้ก็ร้องได้เดี๋ยวนี้เนี่ย
ไหนพี่ลองลองดิ
พี่ไม่ใช่นักแสดง
แล้วพี่ลองดิแล้วพี่เป็นอะไรพี่ไม่ใช่นักแสดง
ผัวนักแสดง
โอ้ย
<laughs> ใช่ไหม
แล้วมีอาชีพอะไร
พี่เหรอ ไม่รู้เหรอ
เชฟ
เชฟนี่ทำอาหาร
เช ฟบะ
เชฟ
อ่ะ กินน้ำหน่อย
อืม
อืมเอาหน่ะ
อืม
จริงๆคน
อืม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 
มันชื่อของ เราเอง
น้ำส้มน้ำส้มค่ะน้ำส้ม วิมาแล้วของขวัญมาแล้วพี่เป๊ก
เฮ้ยของขวัญมาอะไรคะ
หมวกคาร์บอยหมวกคาร์บอย
หมวกคาวบอย
อ่า
พี่เป๊กหน้าใสจังเลยค่ะใส่ไปไกลๆปะคะ
ชี้ อันย่ากวนตีนวะ บีบีครับชูโอโอ้ไม่ได้อีกเออวุ่นวายชิบหายเลยทำอะไรก็ไม่ได้
ไม่มีตะกร้าไม่มีตะกร้า เรามีตะกร้าไหม ยังเข้าไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะมันเราเราลืมเพิ่มก่อนไลฟ์ค่ะพี่อาเมื่อกี้มันลกไปหน่อย
เชอเชอ
อ่ะตอนนี้ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วค่ะ
อ่ะพี่รีวิวหน่อยสิ
คาโบนาร่า
อ่ะ
spicy คาโบนา
ห้าสี่สามสอง
spicy คาโบนาร่านะครับยังไม่ได้ออกขายที่ไหนเลย
ห้ามพูดห้ามพูด
อืมที่นี่เป็นที่แรกเหรอคะ
ที่ TikTok
อุ้ยขาย TikTok ที่แรกเลย้
โอ รัก TikTok เวอร์
รัก TikTok มาก
เรา เราต้องให้ TikTok ก่อน อืมเดี๋ยว
แล้วไงแค่นี้เหรอ รสชาติเป็นไงรสชาติ
ธัญญาอธิบายรสชาติ
ไม่มีนะคะในตะกร้ามันมีเป็นเอ่อ
กดเข้าไปในตะกร้าได้เลยค่ะ
กดเข้าไปในตะกร้านะคะ